บีจีโกนี่ครับเราพาทุกท่านมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีครับ ไปชมเกมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ครับ ทีมเดอะแรปปิดบางกอกกล๊าส เอฟซี บุกมาเยือนทีมราชบุรีมิตรผล เอฟซี ครับ เกมนี้ก็นฤทธิ์ทวีกูลครับ comeback กลับมาลงเฝ้าเสาให้กับ บี จี อีกครั้งรวม ไปถึงเป็นกัปตันทีมด้วยครับเกมนี้ ส่วนทางด้านเจ้าบ้านครับส่งนักเตะชุดใหญ่ครับแพเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส ส่วน บี จี ก็ นี่ครับนฤทธิ์ กัปตันทีมครับแลกธงกับทางด้านนรัตนาเพชรอภร ก่อนเริ่มเกมก็ไปทักทายแฟนบอลครับสำหรับคุณพลแรบบิท เริ่มเกมนี้เป็นราชบุรีครับเป็นฝ่ายที่ บุกก่อนและจังหวะนี้ครับโอ้โห ต้นเกมและผู้ตัดสินเป่าเป็นลูกที่จุดโทษเลยครับพีรพงศ์เข้าสกัดแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับ โอ้นาทีที่สองครับ เป็นจุดโทษและเจ้าตัวลุกขึ้นมาสังหาลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งต่อศูนย์ ประตูที่ยี่สิบสี่แล้วครับ สำหรับนักเตะชาวบราซิลของทางด้านราชบุรี จังหวะยิงจุดโทษ ชมกันอีกครั้งครับ แปรเสียบมุมเข้าไปครับขึ้นนำเร็วครับเจ้าบ้าน หลังจากเสียประตู บี จี ก็นี่ครับเปิดเกมรุกเลยครับและจังหวะแม่ไม่กี่นาทีถัดมาครับจังหวะขึ้นโกของโกชิโอคุโบะ ก็ยังไม่เข้ากรอบครับจังหวะนี้ ราชบุรีก็ พยายามเปิดเกมรุกครับบิดได้ประตูที่สองเหมือนกันครับจังหวะหลุดเข้ามาจิ้มของฟาบิโอโลเปสครับลูกนี้ นฤทธิ์ยังออกไปบล็อกได้เร็ว บี จี ได้ลุ้นจากยิงไกลของสุบันเงินประเสริฐครับชยุทธ ยังอ่านทางได้ครับพุ่งไปปัด เซฟช่วยเจ้าบ้านไว้ได้ บี จี ได้ลุ้นครั้งจากฟรีคิกของดาโก้ดาเซฟสกี้ชยุทธรับกระชอกแต่ก็ยังตามไปตะครุบได้ครับ ถือว่าโอกาสของ บี จี ก็มีครับและจังหวะยิงลูกนี้ของคุณเกลโรนฤทธิ์ก็ยังไม่พลาดครับ บี จี ค่อยๆต่อเกมขึ้นไปแล้วจังหวะแทงลูกนี้ของบัดดินและให้โกชิยิงแม่ ถากเสาแรกไปนิดเดียวครับจังหวะนี้ไปฉลับแนวรับของราชบุรีด้วย จังหวะพลิ้วของบดินและยิงลูกนี้แม่เกือบเสียบเสาครับ บอลฉลับแล้วครับแต่ชยุทธนี่ยังผวาไปปัดทิ้งบอลเสาสองไว้ได้ครับ ช่วงท้ายครึ่งแรกนี่ บี จี ได้ลุ้นหลายจังหวะแล้วโมงของปวินวัฒน์ลูกนี้ชยุทธก็ยังพุ่งเซฟไม่ได้อีกครั้งครับ บอลยังไม่ตายและจังหวะสุดท้ายเป็นราชบุรีที่แหม เคลียร์ได้ครับแล้วก็จบครึ่งแรกเลยครับ ราชบุรีขึ้นนำบางกอกกล๊าสก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ ครึ่งหลังครับ บี จี ต้องบอกว่าสกอร์เป็นรองก็เปิดเกมรุกแต่ต้นและจังหวะหลุดไปลูกนี้ของทางนั่นโกชิแม่ ยิงผ่านชยุทธไปแล้วครับแต่ออกหลัง จังหวะฟรีคิกลูกนี้ชยุทธก็ยังทุบออกหลังไม่ได้ครับ สุภเสกไก่แก้วครับจังหวะ เมื่อสักครู่ บอลบุกของ บี จี ข้างหลังนี่หลากหลายครับจังหวะหลุดเข้าไปยิงของลาซาลัสก็ติดชยุทธแล้วทางด้านฟลาเวียนจะซ้ำก็ยังติดแนวรับของราชบุรีครับ จังหวะเปิดของทางด้านวสันต์หลุดไปถึงดาโก้แล้วก็เรียบร้อยครับ ประตูที่เสมอของบางกอกกล๊าสครับโอ้โหลูกนี้ บอลหลุดไปถึงดาโก้ที่ยืนโล่อยู่คนเดียวในเขตโทษครับดูกันอีกครั้งครับ ครอสเข้าไปนี่แล้วมันเลยไปถึงดาโก้ที่จับหนึ่งจังหวะแล้วก็เน้นๆเลยครับ เสียบเสาเข้าไปครับประตูที่เสมอของบางกอกกล๊าสครับจากดาโก้ราเซฟสกี้ กลับมาเท่ากันแล้วครับสกอร์ หลังจากนั้นครับต้องบอกว่าเกมยังเป็นของ บี จี จังหวะตวัดยิงของโกชิลูกนี้ก็พลาดเป้าไปครับ บอลบุกของราชบุรีลูกนี้ครับ เกือบขึ้นนำอีกครั้งครับจังหวะพุ่งมาขวิดก่อนแล้วนะดักลาสคาโดโซ บี จี บุกเลยครับจังหวะยิงไกลสุภเสกชยุทธปัดออกมาแล้วก็เรียบร้อยครับจังหวะสามของโกชิโอคุโบะครับ พลิกนำแล้วครับ บี จี ดูกันอีกครั้งครับสุภเสกยิงนี่จะเสียบเสาสองชยุทธต้องปัดแต่สุดท้ายดาบสองนี่ ป้องกันไม่ได้ครับโกชิโอคุโบะครับ สองต่อหนึ่งครับ บี จี พลิกขึ้นนำเจ้าบ้านแล้ว แต่ราชบุรีก็ไม่ยอมครับ โอ้จังหวะขวิดของชุมพลวงงามลูกนี้ต้องบอกว่าสวยสดงดงามเลยครับ ดูกันอีกครั้งก็จังหวะเปิดลูกเตะมุมของเฮเบตี้แล้วนี่ครับชุมพลมาเดี่ยวๆเลยครับ โอ้ สกอร์มาเท่ากันที่ สองสอง อีกครั้งครับ ช่วงท้ายเกมแล้วด้วยนะครับ และให้หลังมาอีกสองนาทีจังหวะเปิดยาวของเฮเบตี้แล้วก็เป็นใหญ่นินวงครับโอ้ กลับมานำอีกครั้งแล้วเป็นประตูในช่วงท้ายเกมด้วย และใหญ่ครับ ยืนอยู่โล่งๆคนเดียวแล้วนี่ครับเกรงคอโมงเสียบ ย้อนเสาเข้าไปเลยครับ โอ้กำลังนำอยู่ดีๆครับเอากลับกลับมาตามหลังอีกครั้งแล้ว ช่วงท้ายเกมนี่กับเวลาที่เหลืออยู่จังหวะยิงของดาโก้ชยุทธก็ยังปัดออกหลังไปได้ครับลูกนี้ รวมไปถึงราชบุรีเกมโต้กลับของพวกเขาก็บิดได้ประตูเพิ่มครับจังหวะยิงของเฮเบตี้นะริทก็ยังไม่ยอมครับ ในช่วงเวลาที่เหลือมีเวลาน้อยไปสำหรับบางกอกกลาสครับหมดเวลาการแข่งขันราชบุรีมิตรผลเอาชนะบางกอกกลาส เอฟซี ไปได้สามต่อสองครับ
Yeah, I think that uh, we start very well, doing the things well at the beginning of the of the match. The last twenty-five minutes, thirty minutes, we was very good. Maybe we can score the second goal in two or three chances that we have. But after that, we physically we are a little bit tired, and the last fifty minutes of the first half, uh, Bangkok Glass has the ball, try to attack a lot, and we defend as, as, as we can. And after that, in the second half, we refresh a little bit the team. Bangkok Glass continue, continue keeping the ball until, until they score the, the first goal and the second goal. And after that, uh, we put Am, and for me was the key of the match, because with Am, Ratchaburi can, can have the ball more, we, we can create chances, we can do counter-attacks. But the problem is that we are looking for the counter-attack, but we, we are losing always the first pass. And then after that with Am, this player keep the ball and, and we can go a little bit up and, and we can create the chances and, and hopefully, okay, we, we come back the score, and, and I think that it's a result that maybe in the first half we have to finish the game before. No, no, no wait until the last minute. No? Maybe the, the first twenty-five, twenty-five minutes or thirty minutes we can score two or maybe three goals and, and finish the game.
First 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 half
First half, first half, yes.
ครับสำหรับริคาโดนะครับเกมนี้เขาบอกว่าเป็นเกมที่ดีเลยของราชบุรีนะครับโดยเฉพาะ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ นาทีแรกของครึ่งแรกนั้นเราเล่นกันอย่างได้ดีมาก แล้วก็มีโอกาสนะครับแล้วก็บวกจังหวะที่ขึ้นนำไปก่อนด้วยนะครับแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยบางกอกกล๊าสนะครับในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกเนี่ยก็พยายามที่จะโหมบุกกลับมานะครับเล่นเกมรุกกับราชบุรีนะครับ พอมาถึงครึ่งหลังเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงกับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี นะครับก็คือแน่นอนครับบางกอกกล๊าสก็ต้องเปิดเกมบุกมานะครับเพื่อที่จะทวงประตูคืนแต่ว่าสุดท้ายบางกอกกล๊าสทำสำเร็จตีเสมอมาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ริคาโดเปลี่ยนเกมโดยเอาอ้ำนะครับอรรถวิทย์สุขช่วยเนี่ยนะครับลงไปเล่นเพื่อที่จะเก็บเก็บบอลแล้วก็ทำเกม counter attack นะครับ และก็ได้ผลฮะทำให้เกมในแดนกลางเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็เราเล่นเกมของเราได้นะครับบวกกลับมาได้ จังหวะ ที่บางกอกกล๊าสขึ้นนำแล้วเราไล่ตามตีเสมอแล้วก็มาจบที่สามประตูต่อสองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นริคาโดมองว่า ยี่สิบห้า กับ สามสิบ ทีแรกเนี่ยของครึ่งแรกเนี่ยเราน่าจะได้ประตูมากกว่าหนึ่งลูกนะครับก็พอใจครับสำหรับเกมนี้ที่สามารถพลิกกลับมาแซงเป็น สามสอง ครับ
นะก็ยังเป็นข้อผิดพลาดเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนหนังชีวิตนะฉายไปฉายมาสามเกมเสียประตูทุกเกมและเสียสามลูกนะครับนั่นคือ ความผิดพลาดรายละเอียดนะมันก็เหมือนที่บอกแล้วว่าเราไม่ยิงเขาได้เท่าไหร่เราก็โดนยิงมากกว่านั้นนั่นมันแก้แก้เวลานี้มันเป็นมันเหมือนขาดความมั่นใจในในเกมรับจริงๆอ๋อจริงๆวันนี้เราโชคดีนะที่ได้นาริกลับมานะครับค่อนข้างโชคดีแต่ก็มีจุดบกพร่องในในที่บอกนะครับว่านะพอเราเราเล่นเกมรุกเต็มตัวเราก็บอกแล้วว่ามันเรามาเราไม่ไม่รับแน่เราก็เล่นเกมรุกแต่ผลผลเราโดนเร็วปุ๊บเราต้องเอามาคืนพอได้นำเราไม่รู้จักวิธีการเล่นว่าเรารักษาความได้เปรียบยังไงนะก็ผิดพลาดนะผิดพลาดจริงนะผิดพลาดในเรื่องเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะลงไปแล้วไม่ได้อย่างใจเราที่เราต้องการว่าจะปิดเกมยังไง ก็ พี่มองนัดต่อนัดนะอันนั้นก็คือค่อนข้างโชคดีที่ว่านักเตะเราไม่บาดเจ็บไม่ไม่มีใครที่จะต้อง ล้าหรือว่าอะไรมากนั่นคือสิ่งนี้ที่เราคาดหวังว่าก่อนถึงวันที่เก้าเรามีนักเตะที่พร้อมสมบูรณ์ที่สุดแต่ก็ไม่แก้ตัวนะว่าเราพลาดจริงๆว่าเราแพ้วันนี้
เราจะเอาชนะเราจะเป็นที่หนึ่ง จะสู้จะลุยจะไปจะคว้าเอาชัย